มาเรียนกับเราต่อยอดให้จบปวสนะครับ
เพราะว่า ทำงานจริงครับปฏิบัติจริงเนาะ
แล้วก็สามารถมีงานทำ
มีงาน ครับ
มีงานทำ
ไม่ต้องกลัวตกงานครับเพราะว่าเขารับอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวตกงาน <laughs>
เขาผ่านศึกไป1 ปีนี่ก็ถือว่าผ่านโปรถามว่าโอเคแล้วครับ
ดังนั้นนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมดร.เปรมปรีดิ์หมู่วิเศษนะครับผู้รับอนุญาตวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีวันนี้นำพาอาจารย์ ช่างไฟฟ้ากำลังนะครับมาพูดคุยกับทุกๆคนเกี่ยวกับการเรียนวิชา ช่างไฟฟ้า นะคนแรกทางซ้ายมือผม
สวัสดีครับผมอาจารย์สงกรานต์ยาเจดีครับหัวหน้าแผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
แนะนำเลยครับ และคนขวามือผม
สวัสดีครับผมอาจารย์ธีรวัฒน์ศรีธวัชระนะครับ
อาจารย์ช่างไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเต็ม
ครับ
เพราะอาจารย์สอนมานานแล้วอาจารย์สงกรานต์นี่กี่ปีนะ
ตั้งแต่ปี 40 นะครับ
40 ตอนนี้ก็25 ปีแล้วนะครับที่อยู่กับเถินเทคโนมา
เข้าปี 25 แล้วครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหานี่ก็โอ้เต็มเต็มจริงไหม
เป็นผู้ประกอบการนะครับวันนั้น
เป็นผู้ประกอบการเนี่ย
ทดสอบมาตรฐานก็เชิญมา
วันนี้เชิญใครมาเชิญใครมา
หลายรุ่น วันนั้นวัฒนยูครับ
วัฒนยู
ช่างไฟอันนี้เนี่ยน่าจะจบได้ประมาณ10 ปีน่าจะได้
จบมา10 ปีแล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ครับ ก็เปิดกิจการครับเป็นร้านแอร์ครับ
เปิดร้านแอร์เปิดร้านซ่อมแอร์
ซ่อม กิจการส่วนตัวครับ
นะกิจการ
เป็นซ่อมติดตั้งระบบไฟฟ้าครับซ่อมแอร์
อาจารย์จิรวัฒน์กี่ปีแล้ว
12 ปีครับ
12 ปีนี้แล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหานี่จบไปก็ ง่ายๆก็สัก10 รุ่น
ครับ
12 รุ่นนะครับที่เราสอนมาช่างไฟฟ้ากำลังของเรานั้นเราเน้นอะไรนะเ
เน้นปฏิบัติเน้นทำงานจริงครับ
น้นทำงานจริง
ครับ
วิชาที่เราเน้นนะเน้นอะไรวิชาอะไร
เน้นส่วนใหญ่จะเน้นเป็นติดตั้งครับ
ติดตั้งไฟฟ้า
ติดตั้งไฟฟ้าในอาคารแล้วก็มีภายนอกอาคารครับ
หมายความว่า มาเรียนกับเราเนี่ยเราก็จะเดินพวกภายในคือติดตั้งนี่ผู้ชมจะได้เข้าใจก็คือพวกเดินสายไฟใช่ไหม
ครับระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ
อ๋อ
พวกสวิตช์พวกปลั๊กอะไรนะครับตามอาคารสำนักงาน
สวิตช์ปลั๊กสวิตช์ไฟปลั๊กไฟ
ครับ
ครับ
นะ แบบนี้นี่ นานไหมเด็กเราจะเป็นเนี่ย
ก็1 เทอมก็เป็นแล้วครับ
แน่หนึ่ง
มาถึงก็จับค้อนถอกกิ๊บฝึกฝีมือไป
คือไม่พูดพร่ำทำเพลง
ต้อง ทำบ่อยๆครับเน้นทำบ่อยๆซ้ำๆครับทำซ้ำๆเกิดทักษะ
ทำซ้ำๆนะ
ครับ
แล้วก็หมายถึงว่า
ช้าไม่เป็นไรซ้ำๆครับ
มาก็คือเดินสายเลยฝึกเดินสายเรียนก็คงจะเรียนรู้เรื่องประเภทของสายเรียนรู้อะไรพวกนี้นะปลั๊กไฟ
ครับ
นะมันก็คงจะมีหลายๆกลุ่มวิชาที่เราเรียนใช่ไหม อย่างต้องเรียนพื้นฐานอะไรก่อนที่จะมาเดินสายไฟได้
พื้นฐานก็จะต้องรู้จักเครื่องมือก่อนครับเครื่องมือที่ใช้ แล้วก็มีพื้นฐานวิชาชีพก่อน
อืม
เกี่ยวกับ ตะไบอะไรอย่างเงี้ยครับเครื่องมือกลอะไรเนี้ยทุกอย่างครับ
เราต้องรู้จักเครื่องมือก่อนนะ
พื้นฐานครับครับเทอมแรก
มันเป็นพื้นฐานของช่าง
เพราะว่าจบม.3
นะ
มายังไม่รู้จักอุปกรณ์เลยครับต้องให้พื้นฐานก่อน
อืมอืม พอพื้นฐานเสร็จ
เป็นเทคนิคพื้นฐานครับ
พอได้รู้พื้นฐานเสร็จก็มาสู่เรื่องของการประกอบวิชาชีพด้วยการเดินนะเดินภายใน
แล้วก็เสริมวงจรไปด้วยครับ
ต้องมีวงจรนะ
ควบคู่ครับควบคู่
ครับใช่ครับ
นะ
ไป
คือหมายถึงว่าเรียนไฟฟ้านี่ต้องมีวงจรพวกนี้ต้องเก่งฟิสิกส์ไหม
ไม่ต้องครับ
<laughs> เห็นผมเห็นพวกไฟฟ้าเนี่ยต้องนึกถึงฟิสิกส์นะโอ้โห
คณิตศาสตร์ก็ต้องมีบ้างครับคำนวณ
คณิตศาสตร์มีนะ
ครับคำนวณ
คณิตศาสตร์พื้นฐาน
มี
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเรียนไฟฟ้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ น้องๆที่ชมอยู่เนี่ยนะครับเราต้องมีความรู้พื้นฐานเนี่ยอย่างน้อยก็อาจจะมีคณิตศาสตร์บ้างนะครับ แต่ถ้าไม่มีพื้นฐานอะไรเราก็ คนที่จะเรียนไฟฟ้าต้องชอบอะไรเดียวเราต้องกลับมาทำถามเนี่ย ต้องเป็นคนยังไง
ก็หนึ่งต้องช่างสังเกตนะครับช่างไฟฟ้านี่ต้องสังเกตด้วยครับ
อืมต้องช่างสังเกต
วิเคราะห์ครับ
ต้องรู้จักการวิเคราะห์นะ
ครับเพราะว่ามันจะมีงานซ่อมด้วยครับ
อ๋อ
เราไม่ติดตั้งอย่างเดียว
เออเออ
พัดลมเสียอย่างเงี้ยทำไมมันไม่หมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ต้องสังเกตด้วยครับแล้วก็วิเคราะห์หาเหตุหาผลครับ
อืม อืมอืมอืม
ต้องเป็นคนละเอียดหน่อยครับ
ต้องเป็นคนละเอียดหน่อยนะ
ครับ ต้องวิเคราะห์
คือ ช่างไฟฟ้านี่ไม่ละเอียดไม่ได้นะอันตรายถึงชีวิต
ครับ
<laughs> ใช่ไหมอาจารย์จิรวัฒน์
นะครับประมาณ
ต้องเน้นความปลอดภัยครับ
ประมาทไม่ได้
อืม
สมาธิต้องดีครับช้าไม่เป็นไรครับสมาธิต้องดีครับ
นะ อาจารย์เคยโดนไฟช็อตไหม
ก็โดนนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาช่างไฟนี่ก็โดนอยู่แล้วถ้าเราทำบ่อย
อืม
ก็อาจจะประมาทเลินเล่อไปอย่างนี้ไม่ค่อยระวังก็มีบ้างครับ
โดนเหมือนกันนะ
ครับ
ผมก็เคยโดนนะบางทีช้าเหมือนกันนะ
เด็กเด็กก็โดนเหมือนกันครับเด็กบางทีเราสอนแล้วเขาจะรีบไหมครับ
เออ
ใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน
วัยรุ่นใจร้อน
ก็มีบ้างเขาก็อยากเห็นผลเลยว่าถ้าทำอย่างนี้จะเกิดอย่างนี้
อืมอืม
ก็ต้องเสริมกันไปแนะนำกันไป
ของเรานะครับใน วิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้นเราเปิดตั้งแต่ปวช
ครับ
ยันปวสเลย
ครับห้า
เพราะฉะนั้นมาเรียนช่างไฟฟ้ากับเรานะครับอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือ5ปีเลย
ครับ
นะ จบปวสเลยใน5ปีเพราะฉะนั้น ปปี1ปี2เรียนอะไรบ้างเนี่ยปี1เราเริ่มมาก็ เรียนไฟฟ้าในเถินเทคโนเนี่ยเราจะเรียนเป็นกลุ่มวิชานะครับ กลุ่มวิชาก็จะมีหลายๆกลุ่มอาทิเช่นอะไรอาจารย์ธีรวัฒน์กลุ่มวิชา
กลุ่มวิชาก็มีการงานติดตั้งไฟฟ้าภายในและภายนอกนะครับ
อืม
แล้วก็มีการควบคุมเครื่องกลไฟฟ้าเกี่ยวกับควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าครับ
อ๋อเครื่องกลไฟฟ้า
ครับ
เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ในรถไฟฟ้าไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้จะอยู่ในประเภทของโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่าครับ
เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
การควบคุมครับ
นะมีมอเตอร์ควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วมีอะไรมี
มีเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศครับพวกแอร์พวกตู้เย็นเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นอากาศบ้านเราเนี่ยแอร์ยังจำเป็น <laughs> นะ
หน้าร้อน
ถ้าไม่มีแอร์นี่แม่ ก็ลำบากเหมือนกันนะ ตอนนี้บ้านทุกบ้านเกือบติดแอร์
มีแอร์หมดครับ
นะเพราะว่ามันร้อนกลางคืนก็ร้อนนะต้องนอนห้องแอร์แต่ถ้าเกิดใครไม่นอนห้องแอร์ก็จะชินไปก็ประหยัดไป
ครับ
เออเดี๋ยวไม่ประหยัด <laughs> โอ้น้ำมันแพง
ครับ
<laughs> น้ำมันแพงช่วงนี้ที่เราพูดอยู่นะครับน้ำมันขึ้นไปโอ้โหรบกันที่ ยูเครนกับรัสเซีย น้ำมันขึ้นตอนนี้ลิตรละ40 บาทแล้ว
ครับ
นะก็ประหยัดนะคุยกับแฟนก็ต้องนอนหลับไฟ <laughs> นะ แล้วมีอะไรอีกครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยผมเห็นแบบ
ครับมีมอเตอร์อันนี้ก็อยู่ในโมดูลของ การควบคุมเครื่องกลครับอยู่ด้วยกันครับ
อ๋อ อืมอืมอืม แล้วถ้าเราอย่างปวชเนี่ยเรียนหมดแล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องเรียนปวสต่อไหม
จำเป็นครับเพื่อเป็นการต่อยอดปวสเป็นการคิดคำนวณมากกว่าครับ
เออ
เป็นการออกแบบ ปวชสามารถจะเน้นปฏิบัติครับ
อืมอืมอืมปวสก็ไปเรื่องของการออกแบบ
ใช่ครับออกแบบติดตั้งอย่างเช่นเรารับเหมา ติดตั้งไฟฟ้าภายในบ้านหนึ่งหลังเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
เราจะออกแบบจะทำยังไงนี่จะสอนพวกนี้ครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็สอนการเขียนแบบในคอมพิวเตอร์นะครับ
แต่เรียนที่
การประมาณราคา
เถินเทคโนเนี่ยถ้าระดับปวสเนี่ย เราก็มี MOU กับบริษัทCP Retailing นะครับหมายถึงว่าเด็กเรียนกับเราหนึ่งเทอมแรก
เทอมแรกครับ
เทอมแรกจากม.6 หรือว่าจากปวช จบพื้นฐานปวชไฟฟ้ามาหรือม.6 สายวิทยาศาสตร์หรือสายอะไรก็ได้ที่จบม.6 อะนะ
ครับ
แล้วมาเรียนต่อปวสเนี่ยตอนปีหนึ่งเนี่ยมันทันกันไหม
ต้องถ้าจบม.6 ต้องปรับคืนครับ
อืมอืม
เพราะเขายังไม่มีพื้นฐาน แต่ถ้าจบปวชที่เราเนี่ยเขาจะมีพื้นฐานอยู่แล้วครับ
ถ้าจบม.6 มานี่ต้องมาปรับพื้นหน่อย
ครับ
นะไม่ใช่ถูพื้นนะ
ครับ
ต้องปรับพื้นนะปรับพื้นฐานความรู้ครับแต่ท่านผู้ชมครับคือถ้า
ครับ
น้องๆที่จบม.6 แล้วอยากจะเปลี่ยนมาเป็นช่างไฟฟ้า นะครับแล้วก็ไม่มีพื้นฐานด้านช่างไฟฟ้าแล้วอยากจะมาเรียนต่อปวสเนี่ยเราสามารถที่จะ มาเรียนได้นะครับมาเรียนได้เพราะว่าเราจะมี การปรับพื้นฐานให้
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือเรียนมากกว่าคนที่เรียนปวชมาสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะสัก อาทิตย์ละวันนะเรียนมากกว่าใช่ไหมครับที่เราวางแผน ไว้เนี่ยก็คือน้องๆที่จบม.6 มาเนี่ยก็จะมาเรียนเพิ่มอาทิตย์ละวันนะครับก็คือทุกๆวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เราก็ต้องเรียนเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะพัฒนาทักษะ พื้นฐานทางด้านการไฟฟ้าของเรา
ครับ
นะครับพอเราเรียน1เทอมเสร็จปั๊บในระดับปวสนะครับเราก็อีกหนึ่งปีอีก2เทอม
ครับ
เราก็ไปฝึกประสบการณ์กับบริษัท CP Retailing นะครับ ซึ่งก็ไปมาหลายรุ่นแล้วนะครับตอนนี้ก็ฝึกอยู่หลายคน
ครับ
นะฝึกอยู่ที่ไหนในส่วนใหญ่น้องๆก็ไปที่ไหนกัน
ดู
ตอนนี้อยู่เชียงรายครับสองคน
เชียงราย
ไปอยู่เชียงรายนะครับ2คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปฝึกประสบการณ์และต่อยอดต่อได้ แล้วก็เห็นกลับมานี่โอ้โหแข็งแรง
ครับ
และทำงานเก่งขึ้นเลย
ตอนนี้บริษัทเรียกไปทำงานต่อแล้วครับ
เอาเหรอบริษัทเรียกไปแล้วเหรอ
ถ้าไปทำครับไปสมัครงานจะลงที่ จังหวัดน่านหรือเปล่าครับรู้สึกจะรับ5ตำแหน่ง
ห้าตำแหน่ง
ครับถ้าเขาไปก็สามารถเข้าได้เลย
โอ้โหไปอยู่จังหวัดน่านรุ่นที่ฝึกงานเสร็จมาเนี่ยนะแล้วก็มาต่อยอดจบแล้วเนี่ยตอนนี้บริษัทไปสมัครงานบริษัทรับต่อเลยนะครับ
รุ่นที่ฝึกงานเสร็จ ครับครับครับ ครับ รับต่อเลยครับ
ทำงานต่อเลย
เพราะว่ามีพื้นฐานแล้วเป็นงานแล้วครับไม่ต้องไปฝึกใหม่
มีพื้นฐานแล้ว เป็นงานแล้ว
ต่อยอดต่อ
เงินเดือนเท่าไหร่เราให้เราเท่าไหร่ประมาณตามความรู้
เงินเดือนก็น่าจะได้สักหมื่นกว่าประมาณนี้ครับ
หมื่นกว่านะผมว่า
ครับ
บวกกับโอทีบวกอะไรก็ได้15,000 พออยู่ได้
มีที่พักให้ฟรีครับที่พักฟรี
มีที่พักให้ฟรีด้วย
ครับ
นะครับบริษัท
ที่เด็กไปอยู่ในที่พักเขาเช่าให้อยู่อย่างดีเลยครับ
อ๋อถ้าเป็นเด็กฝึกงานจากเราไปเนี่ยก็คือไม่เสียค่าที่พัก
ครับค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เสียครับ
ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เสียแล้วก็แต่ว่ามีรายได้ก็ผมเห็นเด็กๆเขาพูดถึงสักแค่9,000 ถึง 10,000
ประมาณนั้น9,000
ก็วันละ300 อ่ะนะ
วัน 300กว่าบาทครับ
300 กว่าบาทนะครับ
300
แล้วได้ฝึกด้วยมีรายได้ด้วยนี่นะครับเพราะฉะนั้นเรายัง ดำรงเงื่อนไขเดิม
ครับ
เรียนที่เถินเทคโนต้อง มีรายได้ระหว่างเรียนก็คือมีเงินนะครับมีงานคือจบไปแล้วนี่มีงานทำ
จบแล้วก็มีงานเลยเขารับทันทีเลยครับ
เขารับทันทีเลยนะครับ
ต่อยอดได้เลย
และ ได้วุฒิการศึกษาจบปวสไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรียนช่างไฟฟ้าเนี่ย แล้วของเรามีการเรียนอาจารย์ก็รู้อยู่พวกเราเรียนโดย อะไรนะคล้ายๆโรงเรียนกินนอนเด็กอะไรนะเถินเทคโนเพื่ออาชีพ
ครับ
ครับในระดับปวชเท่านั้นนะครับเถินเทคโนเพื่ออาชีพมันของเรานั้นต้องมาถ้าใครเข้าโครงการเนี่ยมีหอพักให้ฟรีเพราะอาจารย์เป็นคนไปดูแลหอพักอยู่แล้วนอนเวร
นอนครับนอนเวร
<laughs> เป็นไงเด็กอยู่หอพักสะดวกไหมครับสะดวกไหม
สะดวกครับถือว่าสะดวกมีอาหารให้พร้อมครับ
มีอาหารให้พร้อม
ประหยัดครับที่สำคัญประหยัด
ประหยัดนะ สองมื้อนะครับเรามีอาหารให้สองมื้อถ้ามาเรียนระดับปวช แล้วก็มีอาจารย์ดูแลเป็นไงดูแล ลูกศิษย์ยากไหม
24 ชั่วโมงดูเลย
นะ
แต่ปวสโตแล้วครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ไม่แต่ปวชดิปวช
เขารับผิดชอบปวชก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกรอบเนาะเข้าออกเป็นเวลาเขาก็ปฏิบัติตามนี้ครับอยู่ในกรอบอยู่ครับ
ดีอยู่นะ มีเบิร์ดอารมณ์ไหม
มีตามระเบียบตามระเบียบ
ไม่ดื้อนี่เบิร์ดอารมณ์เลยพี่
ก็มีบ้าง
<laughs> เอาเหรอพี่
จะให้ดีหมดคงเป็นไปไม่ได้
<laughs> ก็ไม่มี <laughs> นะก็มีดื้อบ้างคุมอยู่คุมอยู่
ครับธรรมดาครับ
คุมอยู่นะ
แต่กำจัดให้อยู่ในกรอบ
ในกรอบนะครับของเราที่เข้าหอกี่โมง
จะพาดี
หอชายเข้ากี่โมง
ไม่เกิน 2 ทุ่มเนาะ
ไม่เกิน2 ทุ่มครับ
ไม่เกิน2 ทุ่มนะฮะ นะเราก็มีสัก6 โมงเย็นก็กินข้าวแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ไปนู่นไปนี่ทำธุระส่วนตัวข้างนอกได้แต่เข้าหอพักเนี่ย2 ทุ่มต้องอยู่ในหอพักแล้วเป็นเวลานะครับแล้วก็จะมีอาจารย์เวร
นอนนอนครับ
นอน นะดูแล
เช็คชื่อครับ
เช็คชื่อด้วยนะครับผู้ปกครอง
ตรวจทุกห้อง
ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะ
ครับ
มาอยู่กับเรานี่ที่เถินเทคโนนะครับท่านที่อยู่ห่างไกลนะครับแล้วก็เอาลูกมาอยู่ในโครงการเถินเทคโนเพื่ออาชีพเนี่ยอยู่หอพักฟรีมีอาหารให้2 มื้อเนี่ย เราสามารถที่จะ ฝากดูให้อาจารย์เขาช่วยดูแลได้นะครับอาจารย์มีพ่อแม่ฝากให้ดูแลไหม
มีครับก็ส่วนมากก็เด็กในที่ปรึกษาครับ
ส่วนใหญ่เด็กในที่ปรึกษานะ
ครับครับ
เขาโอนเงินให้เด็กหรือโอนเงินให้อาจารย์พ่อแม่ฝากให้อาจารย์ให้ไหม
มีโอนให้ผมก็มีครับแล้วค่อยให้เด็กก็มีครับ
นะค่อยๆทยอยให้
ครับ
ใช้เงินเยอะไหมเด็กของเราถ้ามาอยู่โครงการเนี่ยอาจารย์
โครงการนี่น่าจะไม่เกิน 2,000 นะครับเดือนหนึ่งปวชนะครับที่สังเกตบางทีเขาก็เบิกครั้งละ100
ปวชนะ
200อย่างเงี้ย อาทิตย์100 200 อะไร
คือสูงสุดแล้วนะผมว่า 2,000เนี่ยนะ
ครับ เพราะว่าข้าวเราให้ฟรีอยู่แล้ว เขาก็มีซื้อเครื่องใช้ส่วนตัวบ้าง
คือใช้ส่วนตัวมั่งอะไรบ้างนะครับแล้วก็
เติมเน็ตเติมอะไรบ้างประมาณนี้
บางคนบอกว่า500ก็ยังมีเลย นะแต่ตอนนี้นะของมันก็แพงขึ้นนะครับขนมก็แพงขึ้นนะ
เด็กเขาก็ไม่เบิกเยอะครับบอกว่าเอาไป500เลยไหมเขาไม่เอาเอา200ถ้า500จะหมดเยอะ
หมดเยอะนะ
เอาทีละนิด
เพราะนั้นอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้า ใช้จ่ายเนี่ยครับเดือนหนึ่งประมาณ500ถึง 1,000-2,000 บาทเนี่ยถือว่าเป็นการค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ยังไงวันนี้นะครับมีอะไรจะฝากไหมครับนิดหน่อย
ก็ฝากเกี่ยวกับโดยเฉพาะต่อยอดไปถึงปวสครับมีเงินมีงานมีวุฒิครับเน้นตัวนี้เพราะว่าสังเกตแล้วเด็กพฤติกรรมเปลี่ยนครับจากโรงเรียนนี้จากยกตัวอย่างในดีเด่นอ้วนๆเดี๋ยวนี้เป็นงานหมดเลยครับ
นะครับ เป็นงานหมดเลยนะฮะ
เราแค่สั่งครับแค่บอกโจทย์แล้วก็ทำได้หมด
นะครับ
พฤติกรรมเปลี่ยนเพราะว่าเขาสิ่งแวดล้อมเขาไปทำงานอินเตอร์ลิงก์ จะอยู่กับช่างช่างจะฝึกให้ทำเองครับ ตอนนี้เราปล่อยได้แล้วครับเขาบินได้แล้วปวสเขาบินได้แล้ว
เพราะฉะนั้น มาเรียนกับเราต่อยอดให้จบปวสนะครับ
เพราะว่า ทำงานจริงครับปฏิบัติจริงเนาะ
แล้วก็สามารถมีงานทำ
มีงาน ครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวตกงานครับเพราะว่าเขารับอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวตกงาน
เขาผ่านศึกไป1 ปีนี่ก็ถือว่าผ่านโปรถามว่าโอเคครับ
ดังนั้นนะครับฝากน้องๆนะครับสาขาช่างไฟฟ้ากำลังของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีก็รอรับน้องๆอยู่ทั้งระดับปวช3ปีและต่อยอดปวสอีก2ปีให้ดีก็คือเรียนตั้งแต่ปวชยันปวสเลย5ปีเนี่ยจบมามีงานทำและขณะที่ปวชนั้นก็มีไปฝึกประสบการณ์เหมือนกันนะครับ
เขาอยู่1 ปี ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ สงกรานต์แล้วก็อาจารย์จิรวัฒน์นะครับพวกเราชาวเถินเทคโนรอรับทุกคนอยู่นะครับปีการศึกษาหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ